สบายดีพ่อพี่น้องสบายดีพ่อพ sì, ี่น้องวันนี้แม e. <okay> ่ Research, okay> crack crack ิ SaaS, ัดสีเห็ดอ่ะลวพี่น้องอ้อหัวน้อพี่น้องใส่หัวมาสิออก่ยแดงเนาะใส่กินอ้อหัวนาะอ้อหัวใส่ให้ท่าใ่ในกรับมะขามนะขามใส่ิดกระเดกับท่านใส่้ดระเดย กินเขาแรงพี่น้องเอ้ยมึงปกติบม่ได้กินแต่ว่าเห็นไหนหวกมากก็เลยขี้อยากเนาะก็เลยมาออดตอนแรกเลยใส่แผลพี่น้องหวกกบหวกกบอันนี้พี่น้องหวกกบบ่มีทั้งหวกกบและหวกปลาเนาะอันนี้คือหวกปลานี่ยเลยอันนี้คือหวกกบ อันนี้บีบขี่มันเรียบร้อยเนาะพี่น้องอาหารตามฤดูกาลเก่านะพี่น้องปีหนึน่งกินเท่หอ,ห,อหนึหหนน่งหอมแหนมหอมแหนมมันจะได้กินเนาะใช่ไหมให้ปรุง,งไหมว่าปรุงพี่หน่อเออผดนะหมอนผดพี่หน่อขอ้างเถุงมาไหนเด็ตัวน,นี้ยเอาผด เป็นน้วนเห้อเป็นม <P iano. S 1> ้วนไม่ใช่ยังไม่เปื่อยปลาใช้น้ำบนมันจาง

เดก็พักกันแ่อ่อน่อเดแล้วพักกันแย่งนะใช่นั่นส่วนให่เลยจะสูดรสูดก็หัวอนี่และเอาเนี่ยมาปิดไปแถวเดียวก็หอมหวยขนาดนี้เพราะว่าค้างไว้เริ่งวัไหนสีหนองเนี่ยมันจะเปืือยหอมนะพี่น้องอ่าจ้ะ หอมผักกนแยะเลยักอีกเดือนสิบบลางเนาะมาปีอากินขาดไปแน้วกิ่สบายดีปไปดูกัน

านจกินหอกกออซิบมังเห็นซิบมั้งหวเรื่องมั้งโอโออาบวงีนอบวงบวงนี่ยหมากิงกินหัวอะเอาเอาหม้อมีเป็นจดไบอก่าดูกแซ่บมั้างแหลกกัน่เกินเกินมากกากินหัวกันนี่งแางแหลกกันแบ่ะงแหลในชีวิตน้องน้องคิงนั่นเองกินหัว มู่แต่ว่าไม่เนียนนี่นลูกนั่นๆไปไปไปกินในาคเขาเ่าอ่าเียนไปกินในาคเขาเะเดี๋ยวพอจะภากินลูกนี่ตามอ่ะกินกินอีกอย่างกดเน่อยอีกทั้นคืนเนาะ ไปแจกนไหนพี่น้องเอ้ยได้เอินปาริกปาลุงกินข้าวเล่ทีุ่เอินปารุงมากินข้าวเล่ที่ข้าวเละนะหกนะขังเลกข้างนอกน้ำคี้ยวพี่น้องเอ้ยเี่เนกินอะไรอ้อหัว สบายดีเนอะพี่น ja ้องสบายดีสิส <part espe'> ุข <da> สุขคนมาพี่น้องกิ้น้องก้้องัน้องเอ้อหัวอ้อหัวมันได้จะทาิดุมจิงซิ่ขนแดงกบว่าเสีบเลยจับจับนจัจิได Ya, pula? Ya, po. Ya, po ni. Ya, po, taiparung ni. Ya, ni. Ah, ya Saya binalah. tu. Cantik. แกงหัวไปนอนน้ิน้งกินมันี่มากแค่พี่น, <c oughs> น้องดมากุัน่าทำเป็นหวงอยสี่งเสื้อเข็บ่าอันนอ้อหัวไก้นนอนน้ทิ้งกินเป็นทังแหละเกิดมากห้กันเลยกินนะเพราะว่าถ้าจะเพิ่เก,เกินมาอะไร้กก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 องสมปีนี่ไ้ห้กันจะกินปีแรกเลยพี่น้องปีกนหญ่ปีนี้นปี ยังน้องพี <S S ่ก็กินบุษนได้กินบุษนเป็นเป็นไปจะได้ลแบบนี้สดเป็นสดเลยโมปลาบวังเลยมาเนี่ยนาะโอ้ยกันที่เห็นของสีพวกสีมูสีไก่ยัง่ไม่ได้มาดินนะแล้ว เป็นมากินแต่ที่อง่ปแปลกแปลกน้อยน้อกินแน่แปลกแปลกวัเสาเงกับวลาเลยเนาะนี่อันตัวใหญ่่งนี่อันนี้ร่อยกลบขากเลยใส่ตามตัวใหญ่ อ่ะอย่าได้เสก้ยสแหนเลยแหน่ังหนามจงตี่นาะัดูบปาดุ เรากินแม่มคออยากอันปน้านาีา่โมคอยกินก็ได้นะอ๋อ,อโซกโกล้นี่ได้โตแล้วแ <c oughs> ้องกินชอบมากโอเคแ้่เราหม่จ้กิน ปกติค sí, er> ันน hm. uh, yeah. right. uh. ี้เป็นแบบว่ามมเป็นไหนกินหรือว่ากินเข้าไปคำเดียวเป็นสิ่งนเดี <h <h ๋ยวนะอือืเริงผ่ากินบ้างมัมยินผ่ากินไดอายเปตัวใหญ่ายอืมใช่ปะน้ำโตโตแล้วี๋ยแม่ไปเอานมยนมาให้นะ

ก็ำใหญ่ๆก็เขียนยังบอกปัญ่ไมนี่สิไปสวนะมองนังพี่นี่เลยไปบ่เมือน้ไปสวดฮะไปบ่ลูกสอดเองได้จะเด้มงไปนะเอาได้นน่้ลยนียังหน่อยเออหน่อยเนาะเคลิมหนึ่งก็ไปได้ห้ากินไหลเนาะ สอนรูเอาใส่บ่ยังเ่าแม่แม่ยังมันมาแม่กับานจะย่ายอะไรจะิหน่อยเอะ่ะกระทือนคนเดืเบื่อกแเดสอนมาเป็นเ็กกระทอคขูเลยคบุ อาคําใหญ่ๆเด้อพอเดี๋ยวให้เด้อมันก็สิตัดให้กินโซปลาลุงเด้อกินอ่างปลาลุนี่แหละให้ปลาลุงอยากนําเนาะนี่นี่อ่างเบินี่โอ้คาอู้้กินงแรกได้กินวกันแรกก็แซ่บซเนาะงถกใจ ทอิ่มแล้วได้เมค่ะพีนต uh ัวอ um> okay. ิ <s um> <s um um> ่มนะวะพีออ um> um> ิ่มแล้วะย่างโอ้เม่อิ่มได้เมยเด้อธนาคารออกสมสจังหน่อย้วมันแสบนะสมสมมัน ใคบอกค้ามนำน้อยหนึ่งพี่น้องพอได้ไหมบอกกัท่องใส่อยู่แล้ว่ะบอกแกจะบอกโอ้มาชีพไม่เศร้ชก็ได้ช่หมอ่าอ่เดียนี่เลออื่คอยจินมพักก็ไตอนนี้ละเลย

เงี้ยครับเงี้ยแน่ใครบอกเขาจะได้ยุูโปะเลยดิเสพเพียงปะยุูโป้ปะงูโปะดูนี่ละเสพกันนะพี่น้องน้องพิงค์ขังเด็กแต่งแต่เกิดมือนาไปเนาะไปเมื่อหน้าเราสโซนเนาะก็นามอีกโอ้เ ไปไปคนน่ะพ่อก็อิ่มพ่อจะป้าจะกินจ้ะป้าจะกินเนาะอ้ยฮะเป็นวัดเป็นวัดเป็นวัดยังไงอิ่มเดี๋วเรานี่ออิ่มแด้แล้วอันนั้นพี่น้องก็สำหรับลิปนี้ยก็ชีจบล้งเพียงจำนี้เนาะการเป็นกินครั้งแรกเิ่นกับมากเบิ่งเบิ่งกับหูกับหมากเนาะพี่น้อง เป็ดหมูไก่โบโบกินปันน right. ี่บริสุกินแสรนะกินแต่นุ่มส่ดนายเนาะมามาออหัวห้กินเขาว่ากินเอาซะเอาละพี่น้องพอกันคลิปนานใช่ไหมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราเด้อบายบายป้าดูงกันตีสบายดีเลย